โดยว่าโอกาสวันนี้ เป็นอีกวาระหนึ่ง ที่พวกเราทั้งหลาย ได้มาอยู่พร้อมเพรียงกัน อยู่ในมณฑลพิธี ที่มีความขลังความศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเราเคารพสักการะบูชา คือองค์พระธาตุพนม อันเป็นที่ประดิษฐานพระอุรังคธาตุแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราจึงปรารภ ในการประกอบพิธีอันเป็นบุญ โดยในส่วนของคณะสงฆ์ พระเดชพระคุณพระเทพวรมุนี เจ้าวาดวัดพระธาตุพนม มอบหมายให้คณะสงฆ์มีท่านเจ้าคุณพระศรีสิทธิเมธี ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธาตุพนม เป็นต้น ได้มาปฏิบัติหน้าที่ ในส่วนของฝ่ายบ้านเมือง มีท่านด็อกเตอร์ไพจิตรศรีวรขาน ซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ที่มีความเคารพศรัทธาในองค์พระธาตุพนม เป็นหลัก ของบ้านของเมืองท่านหนึ่ง ทั้งยังมีส่วนราชการ คือท่านสมพงษ์หมวดไทยสงฆ์ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครพนมเป็นต้น ทั้งญาติโยมทายกทายิกาทั้งหลาย ได้มีความพร้อมเพรียงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มาแสดงออกซึ่งความเคารพสักการะบูชา ต่อองค์พระธาตุพนม คืนนี้เป็นคืนที่สี่ แห่งการได้จัดพิธี อันเป็นความสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คือการได้นิมนต์พระสงฆ์ มาแสดงพระธรรมเทศนา ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีเวียนเทียน อันถือเป็นมงคลยิ่งของชีวิตสำหรับผู้ที่ได้มาร่วม ในงานในแต่ละปี ดังนั้น เพื่อให้วัตถุประสงค์ของงาน ได้เกิดความครบถ้วน ตามแนวทางที่พวกเราได้ถือปฏิบัติ ในส่วนของพระธรรมเทศนานั้น อาตมาผู้ได้รับอาราธนา ขอมาทำหน้าที่ ในการชี้แจงหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วางหลักของพระธรรมเทศนาไว้เป็นหลัก หลักที่หนึ่ง ทำไม บรรพชนบรรพบุรุษของพวกเรา จนกระทั่งมาถึงยุคสมัยของพวกเรา จึงได้จัดงานบุญพิธีนมัสการองค์พระธาตุพนม หลักที่สอง เหตุผล ที่เราทั้งหลาย ได้สืบทอดเจตนารมณ์ ของบรรพชน เพราะเรามีความต้องการอะไร และหลักที่สาม เราจะได้อะไร อันเกิดจากการที่ได้มาร่วม ในพิธีอันเป็นความสำคัญ ในแต่ละครั้งซึ่งเกิดขึ้น เช่นนี้ จะพูดเพียงสามหลักนี้เท่านั้น แต่การจะฟังเทศน์ฟังธรรม แล้วได้ ข้ออรรถข้อธรรม ไม่ว่าจะเป็นใครมาเทศมาแสดงก็ตาม ให้เชื่อโบราณ คนโบราณท่านบอกว่า เวลาไปฟังเทศฟังธรรมนี้ ให้เรามีของดีซะก่อน ของดีที่ว่านั้นคืออะไร ท่านบอกว่า ให้เรามีสามตั้ง และให้ระวังยักษ์สามตน จึงจะเกิดความเป็นสิริมงคลสำหรับการฟังเทศน์ฟังธรรม มีสามตั้ง ตั้งอะไรบ้าง หนึ่งตั้งใจฟัง สองตั้งใจจำ สามตั้งใจนำไปประพฤติปฏิบัติให้ได้ นี่คือสิ่งที่เราต้องมีตั้ง ไว้ในตัวในตนในจิตในใจ หวังว่าทุกคนที่มาวันนี้ มีสามตั้งเรียบร้อยแล้ว ให้รู้ระวังยักษ์สามตน ยักษ์สามตนนี้ ไม่ใช่อยู่ที่อื่น อยู่ที่ตัวตนของพวกเราเนี่ยละ เวลาอื่นก็ไม่ค่อยจะรบกวน แต่เวลาที่จะเอาบุญฟังเทศน์ฟังธรรมเนี่ย ยักษ์สามตนเนี่ยมักจะมารบกวนดีนัก ยักษ์อะไรบ้าง หนึ่งยักษ์หลับไหล สองยักษ์ใจลอย สามยักษ์ฝอยยักษ์คุยแข่งพระเทศ ต้องระวังยักษ์สามตนนี้ไว้ให้ดีอย่าให้มารบกวน ถ้าเรามีสามตั้งระวังยักษ์สามตนแล้ว ใครเทศใครแสดงธรรมเป็นได้บุญทั้งนั้น จะเป็นสมณเณรน้อยมาเทศเป็นครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านมาเทศมาแสดงธรรม ก็ได้บุญ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้บุญ ดังนั้นเพื่อให้ เวลากระชับ จึงจะนำหลักทั้งสามหลักนั้น มาแสดง หลักที่หนึ่ง บรรพชนบรรพบุรุษของพวกเรา ที่จัดงานบุญนมัสการองค์พระธาตุพนมนี้ ทุกปีทุกปีมาไม่เคยขาด เพราะท่านต้องการอะไร หนึ่ง เป็นการรักษาวัฒนธรรมประเพณี สองเป็นการเปิดโอกาสในการทำความดีให้กับชีวิต สาม เป็นการบริหารจิต ให้เกิดบุญเกิดกุศล และสี่ เสริมความเป็นสิริมงคล ให้กับครอบครัวประเทศชาติบ้านเมือง นี่แหละคือสิ่งที่บรรพชนบรรพบุรุษของพวกเรา ท่านมองการไกล ท่านเห็นคุณงามความดีอันนี้ จึงพาพวกเราทำ ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายสงฆ์ฆราวาส ร่วมแรงร่วมใจกันทำ รักษาวัฒนธรรมประเพณี ดังที่เราได้รู้กันว่า แม้จะมีโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้น แต่ก็ยังรักษาวัฒนธรรมประเพณี ทำเล็กทำน้อยทำใหญ่ทำโต ขอให้มีความตั้งใจทำเพราะจะเป็นการรักษา ให้เห็นว่าพวกเราเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองคือความเป็นวัฒนธรรม เรามีการทำบุญที่ติดต่อต่อเนื่อง เรียกว่าเป็นประเพณี พอถึงเดือนสาม ทุกชีวิตที่นับถือพระพุทธศาสนา ก็จะโหยหา บุญที่เรียกว่างานนมัสการองค์พระธาตุพนมนี้ ยิ่งผู้ใดที่เป็นข้าวโอกาส ไม่ได้มี เวลามาเพื่อที่จะเสียค่าหัวอย่างที่พวกเราได้รู้กัน จะมีความรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันขาดอะไรไปสักอย่าง ยากขนาดไหนลำบากขนาดไหนถ้าเป็นข้าวโอกาสเป็นลูกพระธาตุต้องมา เรียกว่าเป็นการรักษาวัฒนธรรมประเพณี เป็นการเปิดโอกาสในการทำความดีให้กับชีวิต ทุกคนที่มาเนี่ย หวังในการมาทำความดี ถามว่าเราทำความดีที่บ้านที่เรือนของเราไม่ได้หรือได้ แต่ว่ามันไม่เหมือนมาที่นี่ หนึ่งปีขอให้มีหนึ่งครั้ง มาทำความดี ในมณฑลพิธีที่มีองค์พระธาตุพนม พระอุรังคธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประดิษฐานอยู่ เราจะถือว่าผืนแผ่นดินตรงนี้ เสมือนหนึ่งมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาประทับอยู่ พระธาตุพนมเป็นสัญลักษณ์ เป็นเครื่องหมายที่ บ่งบอกให้เห็นว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ประทับอยู่ที่นี่ เราจึงมาทำความดีเบื้องพระพักตร์ พูดง่ายๆก็คือมาทำความดีต่อหน้าพระพุทธเจ้า ทำไปแล้วเนี่ยมีความสบายใจ บรรพชนของพวกเราบรรพบุรุษของพวกเราเนี่ย ท่านเห็นสิ่งเหล่านี้มองการไกล พาพวกเราได้บำเพ็ญประพฤติปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย จิตก็จะเป็นบุญเป็นกุศล จิตใจของเราเนี่ย เป็นบุญเป็นกุศล ได้ทั้งบุญคือความอิ่มใจ ได้ทั้งกุศลคือความเฉลียวฉลาด ได้ยินได้ฟังสิ่งนั้นสิ่งนี้มีผู้ประชาสัมพันธ์เชิญชวน ประกาศ ชื่อเสียงเรียงนามของบุคคลผู้นั้นผู้นี้ จิตของเราก็เป็นกุศล จิตของเราก็เป็นบุญ แม้ระยะเวลาเพียงสั้นๆโบราณว่าถ้าใจเราเป็นบุญเป็นกุศลจิตใจเป็นสมาธิ เหมือนครูบาอาจารย์ พระเดชพระคุณท่านพ่อพระเทพวรมุนีให้คณะสงฆ์วัดพระธาตุพนมเนี่ย หลังจากทำวัดสวดมนต์แล้วเจริญจิตตภาวนาเอาพระกรรมฐาน นั่งสมาธิเจริญจิตตภาวนา ระยะเวลาเพียงสั้นๆโบราณว่าแค่ไก่ปรบปรีกช้างปรบหูงูแลบลิ้นเป็นมหากุศลแท้ จิตใจของเราก็เป็นบุญเป็นกุศล เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับครอบครัวประเทศชาติบ้านเมือง สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เราอยากจะให้บ้านเมืองของเรา มีความเป็นสิริมงคล อยากจะให้ครอบครัวของเรามีความเป็นสิริมงคล อันนี้ล่ะญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลาย ที่บรรพชนบรรพบุรุษของพวกเราเนี่ยท่านมองการไกล น่าชื่นชม มันสมองสติปัญญาของท่าน แล้วก็ท่านก็ให้สะสม สั่งสมไปเรื่อยๆ ทำทุกปีทุกปีเสริมบุญญาบารมีไปเรื่อยๆอาตมานึกถึงคำของโบราณอีสาน ท่านพูดไว้ ท่านบอกว่า ให้คอยตักคอยเยื่อนสิเห็นตอนแกงป่า ให้คอยวิทย์คอยสาอย่าสู่เศร้าว่างไหว ท่านว่าเป็นตาหยามให้ทำกินเฝ้าฟัง อย่าได้เฮ็ดเข้าเมามั่วเว้าบ่ดี ให้คอยคิดคอยแก้คอยแก้คอยดึงให้คอยขุดคอยขนคอยค้นดอกคอยคำให้คอยทำคอยสั่งอย่าว่างใจดอกคอยแลนให้คอยโอดคอยแงนสีลุ่ยขึ้นเมื่อรุ่นยั่งสีใดดอกตอนค่ำนี่แหละคือสิ่งที่ท่านปลูกฝังพวกเรา จึงเห็นได้ชัดว่า ผู้ที่นับถือเคารพสักการะบูชาโดยเฉพาะ ผู้ที่อยู่ในอำเภอธาตุพนมเนี่ย เมื่อถึงฤดูกาลบุญเดือนสามแล้ว ทุกชีวิตทุกจิตใจหลอมรวมจิตวิญญาณเป็นหนึ่งเดียว เพื่อการนี้ ยากขนาดไหนลำบากขนาดไหน แม้เขาจะประกาศขนาดไหนว่าโรคภัยไข้เจ็บมันน่ากลัวนะ แต่ว่าใจของเราความรู้สึกของเราก็ยังปรารถนาบุญ ตัดความกลัวไปแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่า ไม่มีปัญญา มีปัญญาเขาบอกว่าให้รักษาชีวิต ด้วยการทำอย่างนั้นทำอย่างนี้สวมแมสสวมหน้ากากมีเจลล้างมืออะไรต่างๆเข้ามาแล้วมีการคัดกรอง เราก็อย่าได้ประมาทนั่นแหละคือการทำบุญด้วยความมีปัญญา สมกับเราเป็นลูกพระธาตุเป็นข้าโอกาสขององค์พระธาตุพนม นี่คือหลักที่หนึ่ง มาส่วนหลักที่สอง เมื่อบรรพชนบรรพบุรุษของพวกเราเนี่ย ท่านได้มีแนวความคิดวิสัยทัศน์ที่ยาวไกลอย่างนั้น สิ่งที่เรามุ่งหวัง และร่วมกันประพฤติปฏิบัติคืออะไร ก็คือ ความกตัญญู บูชาคุณ ทำบุญ ให้กับ ชีวิต ได้อุทิศส่วนกุศลไปถึงบรรพชนบรรพบุรุษเหล่านั้น นี่เป็นเหตุผลที่มีความสืบต่อว่าเมื่อบรรพชนบรรพบุรุษของพวกเราท่านได้สร้าง สิ่งที่เป็นมรดกตกทอดอันเป็นความสำคัญเช่นนี้ให้เราเนี่ย เราก็แสดงออกซึ่งความกตัญญู อย่างที่เรามาเนี่ย เรามาแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวที เรานึกถึงมันสมองสติปัญญาความชาญฉลาดของบรรพบุรุษ ว่าท่านมีของดีมีสิ่งที่งดงามดีงามประเสริฐที่สุดแล้ว อาตมาบอกว่า เป็นโชคดีของพวกเราเหลือเกิน ที่ได้เกิดมา แล้วมีโอกาส มาเป็นข้าโอกาสมาเป็นลูกพระธาตุ เหมือนกับพวกเราได้ตั้งจิตน้อมจิตอธิษฐานเนี่ยล่ะ เราจึงแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทีกตัญญูกตเวทีก็คือ สิ่งที่เราทำณขณะนี้นั่นแหละ โบราณท่านบอกว่า กินน้ำที่น้ำบ่อไหน อย่าลืมคนขุดบ่อ เนี่ยบรรพชนของพวกเราท่านได้สร้างไว้เราก็ไม่ลืม มาทำสิ่งนั้นมาทำสิ่งนี้อยู่โดยตลอด มาเพื่อที่จะแสดงออก ว่าเราเนี่ย รู้คุณสำนึกคุณใน บรรพชนบรรพบุรุษ การรำลึกนึกถึงบุญคุณของผู้มีพระคุณเช่นนี้ เป็นเครื่องหมายของคนดี ให้เราภาคภูมิใจว่า เราถือว่าเป็นคนดี ที่นึกถึงผู้มีบุญคุณพระคุณเช่นนั้น ได้บูชาคุณ การบูชาที่พวกเราได้ทำนี้ มาบูชาคุณงามความดีของ ผู้มีพระคุณ บูชาด้วยอะไรบ้าง อามิสบูชาดอกไม้ธูปเทียน จตุปัจจัยมาทำนุบำรุงพระบวรพุทธศาสนา มากน้อยตามสมควรแก่กำลัง ยถาสติยถาพลัง ไม่ได้มีการบังคับใดๆทั้งสิ้น เวลาผู้เป็นเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ก็จะเอ่ยชื่อเสียงเรียงนามข่าวโอกาสจำนวนเท่านั้นเท่านี้ มาจากจังหวัดนั้นจังหวัดนี้อนุโมทนาชื่นชม ให้เสียงเหล่านั้นกึกก้อง ไปทั่วบริเวณมณฑลพิธีให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายทั้งปวงอนุโมทนาพระภูมิเจ้าที่เจ้าถิ่นเจ้าฐาน เป็นการมาบูชาด้วยอามิส ทั้งยังได้ปฏิบัติบูชา ทำวัดไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาเป็นปฏิบัติบูชา ธรรมานุธรรมปฏิบัติ อย่างบารมีสิบทัศนะทาสีเนปะวิขะสะอะเมอุ เนี่ยทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมบารมีปัญญาบารมีไล่ไปจนถึงอุเบกขาบารมี ทำให้เป็นบารมีทำให้เป็นอุปบารมีทำให้เป็นปรมัตถบารมี ถ้าทำได้อย่างนี้ นั่นล่ะคือสิ่งที่ เป็น ความดีความงามของชีวิตพวกเราทุกคน ดังนั้นในปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ถือว่าพวกเราได้ตั้งจิตตั้งใจ อย่างเต็มเปี่ยมสมบูรณ์แล้ว มาในปีนี้ ถือว่าเราได้มีสิ่งที่ครบถ้วน ก็คือเราได้มีที่พึ่ง เราได้ถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าเป็นสรณะเป็นที่พึ่ง อันสูงสุดอันประเสริฐแล้ว ขอให้ท่านทั้งหลายได้มีความภาคภูมิใจ ให้ได้มีความดีอกดีใจว่า เราเป็นบุคคลผู้หนึ่ง ที่ได้มาสร้างสมบุญญาบารมี เบื้องหน้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันมีพระธาตุพนม ซึ่งเป็น สถานที่ บรรจุพระอุรังคธาตุแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นสักขีเป็นพยานแห่งคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวง อาตมาแสดงพระธรรมเทศนาก็เห็นสมควรแก่เวลาเทศเท่านี้ละ ไม่เทศมากกว่านี้นะคุณญาติคุณโยมทั้งหลาย เทศสำนีก็จักผ้ากันจืออีหยังได้บ่บุ เดี๋ยวบ่สิว่าโอ้เจ้าคณะจังหวัดอุบลเนี่ยมาเทศจักว่าอีหยังดอกสามสิบสี่สิบนาทีไปแล้วเนี่ย จักว่าอีหยังขน่อยละบ่จือ จักหน่อยหนึ่งเพิ่นคิดพ่อว่าบ่จือกับพ่อจือได้เล็กๆหน่อยๆท่านเจ้าคุณเอ้ย จือหม่องใด จือหม่องสามสี่สอง ไอ้แนวมันสิพาทุกเนี่ยจือดีแต่แท้เด้อันนี้บ่ให้เสื้อพระเนี่ยอาตมาได้ฟัง เมื่อสักครู่เนี่ย ท่านด็อกเตอร์ไพจิตรศรีวรขาน ท่านมาจุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัย ก่อนจะลงไปท่านยกมือไหว้ บอกว่า ก็น้อยนี่เจ็ดสิบหกปีแหละได้ว่าท่าน โมโหจักว่าเพิ่นบอกอีหยังอาตมา อายุท่านน่ะปีเนี่ย มาทุกปีก็เห็นท่านทุกปีเนี่ยเป็นตัวอย่าง ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่น่าอนุโมทนาชื่นชม วันนี้ก็ยังมีท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครพนม ท่านสมพงษ์หมวดไทยสงฆ์ก็ได้มาร่วมงานและก็ผู้หลักผู้ใหญ่ข้าราชการในส่วนอื่นๆทั้งในส่วนของคณะสงฆ์ท่านผู้ช่วยเจ้าวาด ก็ได้มาปฏิบัติหน้าที่แทนพระเดชพระคุณท่านพ่อพระเทพวรมุนีซึ่งท่านมีศาสนกิจที่สำคัญ แต่อย่างไรก็ตามพวกเราทั้งหลาย ก็ได้ทำหน้าที่ความเป็นพุทธศาสนิกชนที่มีความสมบูรณ์ น่าชื่นชมน่าอนุโมทนาดังที่ได้แสดงพระธรรมเทศนามาก็เห็นสมควรแก่เวลาจึงขอสมมุติยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ รัตนัตยานุภาเวนะรัตนัตยเตชะสา ด้วยเดชานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ พระบารมีแห่งองค์พระธาตุพนม ซึ่งเป็นพระบรมธาตุเจดีย์อันศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานพระอุรังคธาตุ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นจงได้มารวมเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัย อำนวยอวยพรให้ท่านสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลาย จงประสบแต่ความสุขความเจริญเจริญยิ่งด้วยพรอันเป็นหลักทั้งสี่ประการคืออายุวันนะสุขภละ อายุนั้นขอให้ยืนยาวนานวันนะนั้นขอให้มีผิวพรรณผุดผ่องใส สุขะขอให้มีความสุขกายสบายใจพละขอให้มีพลานามัยเข้มแข็งแข็งแรงสามารถประกอบกิจการงานที่ตนประสงค์จงทุกประการแสดงพระธรรมเทศนามาเห็นสมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ